สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ 14 มิถุนายนนะคะ เริ่มต้น Time Frame Daily วันนี้กรอบราคา Daily เซตกรอบใหม่หรือเปล่า ข้างบน 2341.61 นะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ อยู่ที่ อ่านให้พี่น้อย บางจึงเร 2396 ประมาณเนี้ย โอเค channel นี้กว้างแค่ไหน 5,300 กว่าจุดนะคะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะ ราคาดูเหมือนว่าจะเจาะเข้าใกล้ที่จะ test ซ้ำที่บริเวณ 2341.61 อีกรอบหนึ่งนะ ถ้า test รอบนี้นะคะซ้ำที่เดิมเนี่ย ไปไหนต่อได้ เดี๋ยวเช็คใน time frame ย่อยเนาะ แรงซื้อแรงขายนะคะ time frame daily วันนี้แรงซื้อก็ดูกระเตื้องขึ้นมานะคะ แรงขายเนี่ยก็ตกเยอะเลยทีเดียวนะ ก็ดูเข้าใกล้อย่างนี้ก็เชียร์ให้ test ซ้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็ test ซ้ำแล้วไปต่อหรือเปล่าหรือไปได้ถึงไหน เดี๋ยวติดตามกันต่อก่อน โอเค ไปดู time frame ย่อยกว่านี้ 4 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมงนะคะ วันนี้เซตตัวอยู่ระหว่าง 2326.73 กับ 2295.64 นะทุกคนนะ เมื่อวานราคานี้ก็ค่อนข้างจะกวนใช้ได้อยู่ทีเดียวนะ หลังจากที่แบบขึ้นไปทดสอบ EMA 50 ใช่ไหม แล้วก็ทำท่าจะยื่นแขนไปข้างบนใช่ไหม แล้วก็ไปต่อไม่ไหวเทลงมาติด support นี้ซ้ำนะครับ ที่บริเวณราคา 2395 แล้วก็ rebound ขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้ก็มา test EMA 50 อีกรอบหนึ่งแล้ว มาลุ้นอีกทีว่าจะยื่นแขนไปถึง LMA 200 หรือเปล่านั่นเองนะคะ บอกเลยว่าแท่ง 4 ชั่วโมงแท่งนี้แรงขายเนี่ยมาเต็มเลย แต่ราคากำลัง test resistance นี้อยู่นะคะทุกคน 2326 เนี่ย ระวังการถอยกลับก่อน ถ้าถอยกลับก่อนเนี่ย ไม่ควรจะหลุดตรงไหนราคาถึงจะมีโอกาสขึ้นไป test LMA 200 ที่บริเวณ 2341 สำเร็จ เดี๋ยวไปสังเกตใน time frame ย่อยนะคะ แต่ว่าถ้าดูจากมุมมอง 4 ชั่วโมงอะถ้าไปมากกว่า 2341 ได้เนี่ยคือสุดระยะสวิงวันนี้เลยนะ ที่บริเวณนี้เลยนะ 2356 นะคะ แต่ถ้าขึ้นได้สูงมากกว่าสุดระยะสวิงนะคะ เลเวลถัดมาของ resistance สำคัญคือตรงนี้ 2387.38 และถัดมาคือตรงนี้ 2425 นะครับ โอเค เห็นภาพรวมของ time frame 4 ชั่วโมงเนาะว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไป test LMA 200 ให้ถึงแต่ให้ผ่านด่านนี้ก่อน 2326 ก่อน แต่เมื่อกี้กี้บอกว่าเพิ่งจะ test resistance สำคัญระวังถอยกลับไม่ควรหลุดตรงไหนใช่ไหม เดี๋ยวไปดูใน time frame ย่อยกว่านี้ time frame ย่อยกว่านี้นะครับH1 นี่ก็ support กับ resistance นี่ผ่านขึ้นมาทุกอันแล้วนะ ตอนนี้ราคานะครับที่ time frame H1 ก็พยายามปีน LMA 200 ติด resistance นี้ถอยลงมานะครับด่านแรกที่ไม่ควรหลุดคือบริเวณนี้นะจ๊ะทุกคน 2310 กับ support เก่าเมื่อตั้งแต่เมื่อเช้า 2303 นะครับสองด่านนี้เลยนะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่าแรงซื้อก็เยอะเหมือนกันเนี่ย โอเค ดู 15 หน่อย 15 เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองของ H1 กับ 15 คล้ายกันนะคะ คือถ้าราคา test resistance สำคัญตรงนี้ถอยกลับลงมาไม่ควรหลุดบริเวณนี้เนาะ2อันนะ 2311 ถึง 2303 นะคะไม่ควรหลุดนะ มันถึงจะขึ้นไป test ซ้ำที่ 2341 ไหว และมีโอกาสไปต่อได้ถึงสุดระยะสวิงนะคะ สุดระยะสวิงของเราคือตรงนี้ 56 57 โอเค แล้วทีนี้ข้างล่างเราบอกว่าไม่ควรหลุดตรง2303 เนาะ ถ้าหลุด 2303 support ถัดไปอยู่ตรงไหนล่ะ support ถัดมาก็นี่เลยกรอบล่างของ 4 ชั่วโมงที่ 2295.64 นะคะ ถัดลงมาคือ 2286 และ 2277.17 นะ ตรงนี้ก็ support ย่อยเป็นแบบเรียงตัวกันไว้เลยอะเยอะ และสุดระยะสวิงรายวันนะครับ สุดอยู่ที่ 2263.83 นะครับทุกคนทองคำกี้มองว่ามัน rebound ตามลักษณะทางเทคนิคนะทุกคน จริงๆแล้ววันนี้สกุลเงินดอลลาร์ค่อนข้างแข็งอยู่ทีเดียวนะคะ เพราะว่าสกุลเงินยูโรอ่อน แล้วก็สกุลเงินเยนก็อ่อนด้วยนะ เพราะว่าประกาศตัวเลขเศรษฐกิจฝั่งยุโรป แล้วก็ตัวของนโยบายการเงินของฝั่ง Japan นะครับไม่ได้ช่วยอะไรเงินเยนเลยนะคะ ก็เลยทำให้เงินเยนอ่อนค่า แต่ว่าเงินเยนเนี้ยก็ให้ระมัดระวังการแทรกแซงจากธนาคารกลางญี่ปุ่นเนาะแต่ดูเหมือนจะไม่มีผลกับทองคำนะครับ แม้ว่าดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นนะคะ ก็ให้ระมัดระวังตามลักษณะทางเทคนิคเนาะ แต่ภาพรวมนะคะของ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็คือยังเป็นขาลงอยู่นะ เพราะว่ายังไม่ได้เป็น LMA 200 แต่ว่าด้วยความที่ตัวของคู่ทองคำกับดอลลาร์เองเนี่ย แรงขายมันหมดนะคะ เพราะฉะนั้นราคามันก็เลย rebound ขึ้นตัว rebound ตัวขึ้นสูงได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ หรือว่าผลของประชุมนโยบายการเงิน FOMC นะคะ ตลาดมีการมองว่า dot plot ที่ออกมาบอกว่าจะลดดอกเบี้ย 1 ครั้งในปีนี้นี่คือตลาดไม่เชื่อนะทุกคน บอกมาแล้วก็ไม่เชื่อประมาณนี้ผมว่าน่าจะลด2ทีแหละ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ ราคาทองคำก็เลยแบบว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นได้ระดับหนึ่งทีเดียว โอเค แล้วก็เย็นนี้นะคะ ช่วง3 ทุ่มเรามาระวังข่าวที่เกี่ยวกับสกุลเงินดอลลาร์ด้วยนะ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ก็ใครเคลียร์ position ได้ก็เคลียร์นะ ใครเคลียร์ position ไม่ได้นะคะให้ระมัดระวัง หรือว่าป้องกันพอร์ตของคุณนะครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นะก็ต้องระมัดระวังอยู่เกี่ยวกับข่าวสงครามหรือข่าวอะไรก็ตามที่เราอาจจะคาดไม่ถึงอะไรอย่างนี้เนาะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย